รับพรส่งปีเก่ากันเลยนะ เอาวันนี้นะ ส่งเสด็จ เราก็ขออ้าง ในความตั้งจิต อันเป็นแรงอธิษฐานของเรา ถือเอาคำสัตย์ คือเป็นวาจาที่เรากล่าวตรงตามจริงที่เรามี เวลาเราไม่ได้ลังเลสงสัยในคุณของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ลังเลสงสัยในคุณของพระธรรม แล้วก็ไม่ได้ลังเลสงสัยในคุณของพระอริยสงฆ์มาช้านาน ในการเวลาที่เราไม่ลังเลสงสัยในคุณทั้งสามประการ เราไม่ได้กระทำสิ่งอันใด ที่ผิดต่อ ความโลภหรือมีความโกรธความหลงได้เต็มไปด้วยความ ผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าในข้อใดข้อหนึ่ง เราถือเอาว่าสิ่งที่เราได้กระทำมันเป็นความจริงของเรา ก็ขอให้คำของเราในที่จะกล่าวให้พรแก่เธอ ก็จงเป็นผลจริงเช่นเดียวกันฉะนั้น ขอพระบารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มีเสด็จพ่อองค์ปฐมบรมศาสดาทรงเป็นประธาน ขอพระบารมีของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระบารมีของพระธรรมและเหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายสืบๆกันมา มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุดและขอพระบารมีของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้มีบารมีเต็มแล้ว มีหลวงปู่ปานเป็นที่สุด และขออาราธนาพระบารมีของเหล่าพระอริย อริยสาวกทั้งหลายตั้งแต่โสดาปัตติมรรคจนถึงอรหัตผล ขอบารมีของพรหมและเทวดานางฟ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ มีท่านปู่สัมปดีพรหมเป็นประธาน ท่านปู่พระอินทร์และท่านย่าพร้อมทั้งท่านลุงเท้าจาตุมราชทั้งสี่ท่านอินทกะและก็บริวาร มีท่านลุงพญายมและท่านนราบัญชีเป็นที่สุดด้วย วันนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอตั้งเป็นสัจจิยาธิฐาน ขอให้เธอทั้งหลายผู้มีบุญญาธิการ ได้กระทำความดีกันมาช้านาน สะสมด้วยความเพียรและความอดทนอดกลั้นมาอย่างมาก ไม่เคยหวาดหวั่นหรือว่าหวั่นไหวในชีวิตที่จะต้องสูญเสียสิ่งอันใดลงไป มีแต่ความเต็มอกเต็มใจที่จะเสียไปซึ่งในพระพุทธศาสนาเป็นต้นมา เธอมีความเพียรและความพยายามที่จะมุ่งมั่นปฏิบัติให้เข้าถึงซึ่งอริยมรรคและอริยผล ไม่ได้เป็นคนตั้งใจเกียจคร้านปฏิบัติตนเหมือนคนมัวเมาในโลภโกรธแล้วก็หลง เราเธอทั้งหลายผู้มีจิตใจฝักใฝ่กระทำบุญร่วมกับลูกมาตั้งแต่ต้นมาถึงปลาย ยังมีความศรัทธาเลื่อมใสที่จะกระทำไว้ในพระศาสนาต่อไปในเบื้องนี้และก็เบื้องหน้า ขอวันนี้จงเป็นวันสิ้นสุดแห่งการดับซึ่งอกุศลกรรมที่มีกำลัง ที่จะพาให้เธอเหล่านี้เดือดร้อนทั้งกายวาจาและก็ใจ ถือเอาวันนี้เป็นวันพระแรมสิบสี่ค่ำเป็นวันจันทร์ดับ ขอให้ทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่เลวร้ายเป็นสิ่งที่เป็นอมงคล สิ่งที่ติดเนื้อติดตัวในตนติดเนื้อติดตัวกับบุคคลที่เป็นที่รักติดอยู่กับ เคหสถานบ้านเรือนโรงของเธอก็ดี สิ่งที่เป็นอมงคลทั้งปวงเหล่านี้ที่ยังจิตใจของเธอและคนของเธอที่เป็นที่รัก สร้างความวุ่นวายและกระสับกระส่ายเดือดร้อน ในบ้านก็ดี ในที่ที่เธออยู่ที่ใดก็ตามที ขอให้อกุศลกรรมน้อยใหญ่เหล่านี้จงดับเหมือนดวงจันทร์ที่ดับแสงฉันนั้น ขอกระแสแห่งกุศลผลบุญที่เธอได้กวักไขว่ตั้งใจกระทำด้วยความมุ่งมั่นและด้วยศรัทธาแท้ เต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะเกื้อกูลในพระพุทธศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองประสงค์ให้เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายพากันได้ประโยชน์ในผลของทานที่เธอได้กระทำกันมายังให้เธอรู้สึกชื่นชมยินดีในผลของทานที่เธอได้กระทำกันสืบสืบมาจนไม่ขาดสาย ขอความอิ่มในจิตใจของเธอในครั้งคราวใดก็ดีขอความปิติยินดีในกุศลผลบุญที่เกิดขึ้นในในการกระทำครั้งใดก็ตามที จงบังเกิดเป็นพลาอานิสงส์ว่านับแต่นี้เป็นต้นไป เธอจงกระทบแต่เรื่องที่มีความอิ่มอกอิ่มใจ เธอจงรับรู้และก็ได้รับสิ่งที่มีความชุ่มชื่นในจิตใจของเธอเสมอ เธอจงมีโอกาสได้กระทำกุศลความดีได้ทุกครั้งที่เธออยากจะกระทำเธอจงหลุดพ้นจากคนพาลทั้งหลายที่จะกระทำให้เธอทั้งหลายมีความเศร้าหมองและมืดมน เธอจงเป็นผู้พบแต่กัลยาณมิตรคือคนที่พาให้เธอนั้นพบแต่สิ่งที่เป็นความปิติและยินดีเสมอไป เธอจงเป็นผู้ที่มีความหลั่งไหลไม่ขาดสายในลาภสักการะทุกเมื่อ เธอจงประกอบกิจอันใดก็มีคนเกื้อกูลสงเคราะห์ช่วยเหลือไม่ขาดสายเธอจงเป็นผู้สะสมทรัพย์ด้วยตน พึงได้ลาภสักการะมาเพื่อตนด้วยความสมบูรณ์และบริบูรณ์ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง เธอจงเป็นผู้ปราศจากโรคาภัยวิบัติทั้งปวงอันมีโรคภัยไข้เจ็บก็ดีพยันอันตรายอันเกิดจากสิ่งต่างๆในโลกสากลและโลกนี้ก็ตามที จงอย่าได้ละแคะระคายทำลายความสงบภายในจิตใจของเธอในทุกเมื่อ ขอกำลังของพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพและพระสังฆานุภาพและเทวตานุภาพทั้งหลาย ได้สัจจยาธิฐานของข้าพระพุทธเจ้าที่เอ่ยอ้างในสัจจริงตลอดมา จงทำให้เธอผู้ตั้งจิต กระทำตนด้วยความปรารถนาอันเป็นกุศล จงได้รับผลในพรด้วยความตั้งใจของข้าพระพุทธเจ้าตลอดไป จนกว่าเธอจะได้สิ้นอายุไข ในระหว่างนี้ขอให้เธอทั้งหลายจงพึงประกอบกิจอันเป็นบุญกุศลในยามใดก็พรั่งพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์ในลาภสักการะ อันมีเงินและทองไม่ขาดสายไหลมาเทมาคำว่าไม่มี จงอย่าได้ปรากฏกับเธอนับแต่นี้ ขอความสวัสดีอันเป็นมงคลทั้งปวงจงบังเกิดกับเธอตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้า ขอให้เหล่าพระผู้มีพระภาค เหล่าเทวดาที่เมตตาอารักขาเธอทั้งหลายจงเป็นสิริแก่เธอ ขอสถานที่อันใดที่เธอเหยียบย่ำอยู่ก็จงเป็นสิริเป็นมงคลแก่เธอทุกเมื่อ ที่สุดก็ขอให้อริยมรรคและอริยผลในเหล่าพระอริยบุคคลและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายได้กระทำจิตถึงดีแล้ว ด้วยธรรมอันใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กระจ่างแล้ว ขอเธอทุกคนผู้เปรียบเสมือนลูกแก้ว จงเป็นผู้ได้กระทำ ธรรมทั้งหลายที่พระองค์ทรงกระถึงดีแล้วเหล่าพระอริยะทั้งหลายได้กระถึงถึงธรรมนั้นได้ความบริสุทธิ์ผุดผ่องในจิตดีแล้วจงมาบังเกิดต่อใจของเธอ ให้ถึงซึ่งอริยมรรคและอริยผลปรากฏนับแต่นี้เป็นต้นไปตราบ เท้าของเธอจะได้ถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ
ขอเชิญกลับพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เอโมทนาทุกคนนะใครเดินทางกลับก็ปลอดภัยนะสวัสดิภาพเงินทองไหลมาเทมาเรื่อยๆกันเยอะๆนะ เออ